เนี่ยผล ผลของการที่เราเกี่ยวข้าวช้านะ ทำให้ ข้าวมัน กระเด็นออกจากรวงเนาะเวลารถเกี่ยวตีเนาะ เป็นทุกคันนะครับรถเกี่ยว แต่ว่าเวลาถ้าเราเกี่ยวได้ ระยะพับพลึงนะครับก็มีเหลืองๆอมเขียวเนี่ย กำลังพอดีเลย ถ้าเราเกี่ยว งอมเกินไปแบบเหลืองทั้งเม็ดทั้งรวงน่ะ ยังไงก็หกครับ เนี่ย เยอะนะถ้าพูดตามหลักเท่ากับเราหว่านใหม่เลย ฉะนั้นนะครับเกี่ยวข้าวก็ควรเกี่ยวระยะพะพึงครับผม ระยะพะพึง เดี๋ยวอีก วันนี้ก็คงจะมีการ หว่านข้าว นาใกล้ๆคอนโด เนาะ ใกล้ๆคอนโดกลางทุ่ง บ้านพักชายโฉดเอ้ยชายโสด นะครับ ก็ประมาณเจ็ดไร่นะ ทีมงาน มีสี่คนห้าคนมั้ง เดี๋ยวไปดูกัน น่าจะมี สี่ห้าคนละเจ้าของนาแกบอกมา ครับ แถวนี้เขาหว่านถุงละร้อยเด้อ ถุงละร้อยบาทนะครับแถวบ้านผม ทั้ง พวกปุ๋ยพวกอะไรก็เหมือนกันถุงละร้อย นะครับ อันนี้ก็เจ้าของนาแกก็หว่านด้วยก็เลยเออ มีสองคนมั้ง เนาะ โอเคนะครับนู่นเลยกำลังหว่าน ก็ถือว่าดี ดินกำลังเปียกปั่นง่ายเลยแบบนี้ไม่ไม่ไง ไม่คลุ้งไม่ไงนะครับ บรรยากาศยาวเด็กแล้ว สภาพอากาศ บ้านนอกบ้านนาก็จะแบบนี้แหละ ผมก็พาเจ้าโอเลี้ยงมาเดินเล่น สุรินทร์บ้านฉันนะครับ โอเลี้ยงก็นั่งดูเขาหว่านข้าว เขามาหาเที่ยว อาบน้ำกินน้ำ ตามบ่อ นะแถวนี้ก็จะมีอยู่สามเจ้าสี่เจ้า นู่นนะคอนโดกลางทุ่งเขา ช่วงหน้าข้าวจะสวยนะครับแถวนี้สวยงามข้างหลังเป็นป่าอ้อย นะครับ ห่างจากหมู่บ้านไม่ไกลครับห่างจากหมู่บ้านไม่ไกล ใกล้ๆเอง ประมาณห้าร้อยเมตร ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม